สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAKORNDAN Channel นะฮะผมดีใจมากๆนะที่ท่านเข้ามาชมวิดีโอคลิปนี้ของผมนะครับ มาฮะโอ้โหสำหรับคลิปนี้นะฮะ เรามาชมนะครับ วิธีการดังเดิมครับ โดยการใช้รถไถเดินตามก็แล้วกันนะ หรือนะครับแถวบ้านเรียกว่าควายเหล็กนะฮะ อันนี้เป็นการ เบิกออกนะครับก็คือเบิกออกจากต้นครับ โดยปกติแล้วก็ใช้รถ ไถใหญ่นะครับพรวนได้แต่ว่ารถไถใหญ่ ก็ไม่สามารถ ที่จะเอาเข้าใกล้ต้นได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทำรุ่นก็แล้วกันนะ ถ้าเป็นภาษากลางหน่อย นะฮะโอ้โหต้นมันประมาณเดือนกว่าๆกับ2 เดือนครับ นะฮะก็ เสียหญ้า ฝั่งโน้นเสียหญ้าตาม หลังนะครับที่เอาออกจากต้นนะครับ นะฮะ โอ้โห สวยทั้งหญ้าทั้ง ต้นมันเลยนะครับ นี่ฮะ คือโหดครับแต่ว่า เข้าใจไง คือโหดครับแต่ คือโหดครับแต่ว่า หญ้าไหม
น่าจะบอกใครไงเนี่ย
นี่ป่ะ นี่ทำรุ่นนะครับ เดี๋ยวว่ามาเนี่ย
ไปก็ไม่เอา
โอ้
ไม่แหละ
มาแต่ ป้ายยานแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรากำลังว่าจะไปซองเป็นข้าเจ้าเสียหยาไว้เนี่ย
ไม่เอาไม่คนไหน
โอ้ยอีก หน่อยๆเองก็เนี่ย ไม่มีคนงานวะ
ว่านกับเรา
ฮะ
ว่านแต่เมามันครับ
เดี๋ยวไปหมอมัน
นั่นแหละไม่ได้บอกไปเขาเปิดมือว่ามันแหลกยามเก็บตัว
เอาเขาเจ้าไถท่านได้แล้วปะ
โอ้ ไอ้ไปส่วนนึงกับเขาป้ายอย่างข้างไอ้มาส่วนนี้กับเขาข้างนี่ ที่เหลือข้างนั้น
ก็ว่าไถเองเหรอ
เนี่ยข้างเดียว เดี๋ยวรู้สึกว่าบ่ได้
รถไถเกียร์หลุด
เออ มันเป็นส้มมัน ไอ้ตอนไปที่แบบไกลๆเลย
ฟาดหญ้า ของเฮาก็อีจั่งซี้ล่ะแต่ว่าก็ให้ของมันบางข้องอยู่ดอก
คือไผ
ทางออกขวามือของเขาเจ้า แฮ่งรกคักกว่านี้อีก แต่ว่าเขาเจ้าใส่ล้อโยงจนเขาเจ้าใส่ล้อโยงเอา มันก็หญ้าก็สูงมันก็สูงเขาเจ้าเสียอยู่4มื้อบ่มื้อละ20คน ลงทุนโหดคือกันถ้าแม่นเราไถใหม่ล่ะ
เอ้าอันนี้เฮาสิไปยืมมัน นั่นของเสียเงินตัว
แล้วกบ
แล้วขุด
ขวดรอบสองบ่ เอ้ยยืมก็ไปประกอบแล้วเดี๋ยวจะประกอบใส่
ยืมไปเฮ็ดคาของไกลๆนั่นอีกคาหนึ่ง
เฮ็ดจั่งใดวะ
ขูดคืออ้อยเนี่ย ต่อไปทีละร่อง
เทื่อละสองแล้วเว้ย
เออทีละสองอยู่แต่ว่าเฮาสิบ่เว้นนะ กะว่าให้สองแถวมันอยู่ในเฮากะว่าสิขูดหญ้าไปเลยขูดไปขูดกลับมาสิ
รถคว่ำจั่งซี้เห็นบ่
แม่นรถกวาดจังซี่แต่ว่ากลับมาร่องนี่คือเก่าอยู่เฮายังซักร่องอยู่
โอ้
สิบ่เว้นนะ กะว่าสิขูดหญ้าข้างนี้กะว่ามันเดียดๆนี่มาขูดข้างๆอย่างเดียวเลย
จั่งว่าเนี่ย น้ำมันนี่หลายอยู่ดีวะ มาระเบิดไป
กะว่า เอาง่ายๆไปน้ำมัน1,000สิบ่แล้วอยู่บ่กับยา3,000
แล้ว หมูสิเขาใส่ยาแตะโดนแล้ว
นะ
คนหมดเงินประมาณ15,000นี่ล่ะอ้อย
บ่
เก็บคักกะเฮาดอก
อ๋อแต่ว่าคันบ่เสียมันก็บ่ได้คือเก่า
มันก็บ่ขึ้นเด้
มันก็สิบ่แตกขึ้นหลายอยู่บ่
นี่เขาเจ้า
ซ้ำ
สีตายดีแท้ฮะ
ดูดซึมเนาะไว้มันสิดูดซึมบ่ได้เลย
ผู้ใดสีดเนี่ย
หมด
ไอ้ไผบ่ นั่งว่าจะออกไปพุ่นแล้วเขาเจ้าแล้วไปบ่นี่ได้โทษถาม
ว่า นี่ละเฮาว่าเดี๋ยวเราเฮาอยู่กับพวก ให้เจ้าเสียลงเฮาสิมา
เหลือแต่แปลงนี้แปลงเดียวบ่ขั้ว
พูดแล้ว แต่พูดมันสูงกว่านี้มันจะปี
เบิกไปบัด ท่านได้เบิก
แต่ว่า
เฮ็ดน้ำยากอีหลีว่าบัดนี้เฮาว่าบ่สู้รถไถน้อยว่ะ
ฮะ
รถไถน้อยๆเข้ากลางเลยเขาล่องห้างก็ซ่ามัน ว่าแต่เฮาปั่นโรตารี่แล้วก็ เบิกออกกบเข้า
รอยโยก
ล้อย่งก็บ่เป็นว่ะเฮาว่า
เป็น
เอ้อ บ่สู้รถไถน้อยคือของมาอีดนั่นแต่ว่าเพิ่นแฮ่ง บ่รู้จักหลักการเฮ็ดซื่อ
นี่แต่ว่า มันแพงสูง มันเลยบ่เป็น
เพิ่นมันต้องมีแนวฉีดยาเพิ่นก็มีแน่นอนแนวฉีดยา
นี่
มีหมดเลยแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ซื่อ แนวฉีดยานี่ แฮ่งดีคัก
อ๋อก็น้ำรอง
เออคนละร่องคนละร่องแฮ่งต่ำๆไปเลยบัดนี้
เลย
เสียดาย
นี่เหรอนี่ขายตรงเกม เฮ็ดแม่งหลายๆขั้นเพียงลำพ่อน
ยังว่าขันโยงนี่มันเสียรถเฮานำพร้อมเฮาว่ะ จะมาดัดแปลงอีก อะไรเฮาซุ่มเก่านี่เฮาถิ่มหมดเลยเด้ เอามันบ่ได้เด้โค้งมันน่ะ ซุ่มโค้งอัน เบิกโค้งกบหยังได้ถิ่มหมดเลยคันใส่รอยยง
ต้องเอาในเบิด
สุดในหมด
นั่นขามันสิยาวกว่ามันบ่
แม่นขามันบ่ยาวอยู่แต่ว่ามันสิต่อลงแหมมันสิเป็นโค้งสูงเนาะเบิ่งนะต้องบักสูงนะมันต้องมันคนละอันเด้กับซุมน่ะ
ต่อขาไม่
เอาแต่เจ้าได้ซั่น
หักเบิดหักทั้งหมดเดียวนี่
นี่ฮะ ทำรุ่นนะครับเบิกเข้า ที่บ้านก็มีนะครับรับจ้าง ไร่ละ170 บาทครับ เบิกเข้า แล้วก็กบ เบิกออกแล้วก็กบเข้านะฮะ เฮ้ยใส่รถไถอันนั้นมันก็ได้กันซ้ำนี่แหละ คันแม่นรถไถอัน ก็สูสีกันนี่แหละ
อยู่แต่ว่ามันสิบ่เป็นยาวปานใดนะ
ฮะ
มันสิบ่ทันปานใด
ว่าหยังกว่า
มันสิบ่ทันนั่นที่ดินขึ้นปานใดนะบัดนี้คันมาขวดรอบสองนี่เฮากะว่าเฮาสิบ่ได้เร่งเลยนะ
มันก็ใกล้ซ้ำนี่ละอันเฮา ตั้งได้ มองทางกลางนี่เห็นกบได้หลายน้ำเด้อ ตายเลยได้หยาทางกลาง
แล้วอันนี้ชักลองบ่ดีนะ เรื่องมันหนักบ่แม่นหยังดอกดินใต้เอาลงเลิกบ่ได้ เฮากะว่าที่เราเฮาสิเอานั่นมาขวดอีกคือไว้นี่
ฮะ
มาขวดอีกคือไว้นี่เฮาครับ บ่สูงสิบ่ครบเลยเนาะ
ฮะ
อันมันบ่มาเร็วอีหลีสิบ่ครบ
เอาหยากวัน
แต่ว่าเฮ็ดหญ้ามันดียังสิครบเลย นี่ละมันก็จมพัก
โอ้ ของพ่อเองรับจ้างไง แค่ก็หนักปะ
นะ
หนักปะ
ไม่ได้เอาขามัดไหม
ถามัดจังไง
ธรรมดาเขาเอาขามามัด
มัดอะไร
มัดหางครับนี่ใช่กัน
โอ้ ไม่ให้มันโล่งคักอ่ะ
เออนั่งตรงกับตรงคุณไม่ได้สินะ
โอ้
โอ้ แต่มันไม่ได้ยกหางมันเลี้ยวเลย
คือว่าแนวมัดสนะ
เลี้ยวแล้ว
ว่า เอาก็เห็นขี่รถไถออกมาเมื่อเช้าอ่ะ
ไปเฮ็ดลองมัน อ้าว
เสียบไหมบ่มัน
เดี๋ยวไหม
โอ้เขาเจ้าเสียบบ่ตรงด้วยเนี่ย มันว่า
อ๋อเก๋
ฮะ
เก๋
โอ้โห เนี่ยฮะ แบบ เดิมนะครับใช้รถไถนาเดินตามครับ ช่วงนี้มีรถไถนั่งขับแล้วก็สามารถใช้ได้ครับ แต่ว่าช่วงนี้ฮะประหยัดได้ประหยัดครับน้ำมันก็ สุดยอดครับ อันนี้ก็เสียแค่หญ้านะครับ ได้แค่หญ้าออก ตามต้นนะครับแล้วก็ฉีดยา แล้วก็กบนะครับ เดี๋ยวเขาออกไปซ่องเบิ่งข้าเจ้ากันว่าจะกลับบ้างท่องมาแล้วมันนี่
ตามห้องผมนี่
งานมาเอื้อนไปโรงเรียนไหม
มีวันอาทิตย์
นะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับโอ้โห นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมขออนุญาตลาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ